สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องลุงมาวินกันอีกครั้งนะครับ กับรายการ Great Architect อี พี ที่ หก วันนี้พบกับ Peter Zumthor สถาปนิกผู้ออกแบบสถาปัตยกรรมที่เต็มไปด้วยความรู้สึก Peter Zumthor สถาปนิกที่ได้รับการยกย่องมากที่สุดคนหนึ่งในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยการสร้างสถาปัตยกรรมแบบเรียบง่ายในรูปแบบร่วมสมัย และยังเป็นสถาปนิกที่ถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกได้อย่างละเอียดลุ่มลึก โดยสื่อสารผ่านการรับรู้ทางประสาทสัมผัสทั้งห้า เช่น The Term Walls และ Kunsthaus Bregenz ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก และปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด Peter Zumthor เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ที่เมืองบาเซิล ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ในช่วงวัยรุ่นเขาฝึกงานเป็นช่างไม้เต็มตัว และจากนั้นเขาเข้าเรียนด้านงานฝีมือช่างที่ Basel Art and Craft School ในเมืองบ้านเกิด และต่อด้วยการเรียนต่อด้าน Industrial Design ที่มหาวิทยาลัย Pratt Institute ในนิวยอร์ก และเมื่อเขาเรียนจบงานแรกของเขาก็คือการเป็นสถาปนิกอนุรักษ์ในเมืองเกราบันเดน ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ Peter Zumthor เป็นสถาปนิกที่ไม่ได้เรียนด้านสถาปัตยกรรมมาโดยตรง แต่ความตั้งใจและแสวงหาความรู้ของเขา ส่งผลให้เขามีความเชี่ยวชาญในด้านงานฝีมือ โครงสร้างและวัสดุ งานสถาปัตยกรรมของเขาจึงมีความน่าสนใจ ทั้งจากการลงลึกในรายละเอียดและการใส่ใจในองค์ประกอบการออกแบบ ซึ่งดูเผินๆ สถาปัตยกรรมของ Peter Zumthor อาจจะไม่เด่นชัด แต่สิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือการสร้างประสบการณ์และการรับรู้ที่จับต้องได้โดยประสาทสัมผัสทั้งห้า ซึ่งเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากมาร์ตินไฮเดเกอร์ นักปราชญ์ผู้โด่งดังในอดีต โดยที่เขาเชื่อว่าการที่เข้าใจในงานออกแบบอย่างถ่องแท้นั้น สถาปัตยกรรมควรจะสร้างประสบการณ์ให้กับผู้ใช้งานและสื่อสารผ่านทางที่ว่างและวัสดุ ปราศจากคำพูดหรือการอธิบาย ซุมตอเปรียบเสมือนสถาปนิกผู้เป็นทั้งฤาษีและนักปราชญ์ที่มีความสุขุมและน่านับถือ เขาเป็นสถาปนิกที่มีชื่อเสียงโด่งดังระดับโลก แต่กลับเลือกที่จะตั้งออฟฟิศของเขาในหมู่บ้านเล็กๆ กับจำนวนพนักงานในสตูดิโอเพียงไม่กี่คน ใกล้กับเทือกเขาแอลป์ในบ้านเกิดของเขา และเลือกที่จะออกแบบสถาปัตยกรรมจำนวนไม่เยอะมากในแต่ละปี เพราะเขาเชื่อว่าคุณภาพนั้นสำคัญกว่าปริมาณงาน ผลงานของเขาสร้างผลกระทบต่อวงการสถาปัตยกรรมทั่วโลก และแฝงด้วยความลึกลับที่อยู่ภายใน ซึ่งแต่ละอาคารที่เขาออกแบบ มันจะไม่แสดงถึงรูปแบบที่ชัดเจน เพราะเขาตระหนักถึงบริบทวัสดุและการสร้างประสบการณ์มากกว่าความสวยงามที่จับต้องได้ ซึ่งผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจึงกลายเป็นความหมายอันแท้จริงของงานสถาปัตยกรรม ตลอดระยะเวลาจากอดีตถึงปัจจุบัน ผลงานของเขาเป็นที่ยอมรับอย่างต่อเนื่อง และได้รับรางวัลต่างๆอย่างมากมาย เช่น Premium Imperial ของ Japan Art Association ในปีคศ สองพันแปด รางวัล Carlsberg Architecture Prize ในเดนมาร์กปี หนึ่งพันเก้าร้อย เก้าสิบแปด รางวัล Mies van der Rohe Award สำหรับสถาปนิกในยุโรปในปีคศ สองพันเก้า รางวัลเหรียญทองจาก Thomas Jefferson Foundation จากมหาวิทยาลัย University of Virginia และเขาได้รับรางวัล Pritzker Prize หรือรางวัลที่ทรงคุณค่าของสถาปนิกที่โด่งดังที่สุดในปี สองพันเก้า นี้นี่เอง และต่อไปจะเป็นผลงานเพียงบางส่วนที่เขาได้ออกแบบและนำเสนอผ่านงานสถาปัตยกรรมของเขา Los Angeles County Museum of Art Peter Zumthor ออกแบบและวางแผนผังอาคารใหม่ของ Los Angeles County Museum of Art ในเมืองลอสแองเจลิส ซึ่งการรื้อถอนอาคารเดิมทิ้งและสร้างใหม่ โดยมีการออกแบบพื้นที่กลางแจ้งแห่งใหม่ สาม แห่ง ที่ประกอบไปด้วย สวนจากประติมากรรมต่างๆ และสวนจากการผสานพืชพื้นถิ่นและพืชเมืองร้อน เขาออกแบบพิพิธภัณฑ์ใหม่ โดยคำนึงถึงพื้นฐานและความคงทน ภายใต้พื้นที่ขนาดใหญ่ถึง สามหมื่นหกพัน ตารางเมตร โดยมีห้องแสดงผลงาน เจ็ด ห้องตั้งอยู่ในชั้นต่างๆ โดยนำเส้นสายจากธรรมชาติมาประยุกต์เป็นขอบเขตของอาคาร และเลือกใช้กระจกโปร่งแสงเป็นวัสดุหลัก เพื่อเชื่อมต่อภายในสู่ภายนอกอาคาร ซึ่งเป้าหมายของโปรเจกต์นี้คือการสร้างอาคารใหม่แทนอาคารเก่า ซึ่งค่อนข้างทรุดโทรม และเพื่อพัฒนาพื้นที่การใช้งานให้เหมาะสมกับปัจจุบันมากขึ้น ซึ่งนอกจากแกลเลอรี่แล้ว โปรเจกต์นี้ยังมีโรงละครอีกด้วย ซึ่งการรื้อถอนอาคารเดิมคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปี สองพันสิบแปด และพร้อมที่จะเปิดใช้งานในปี สองพันยี่สิบสาม โคลัมบามิวเซียม พิพิธภัณฑ์โคลัมบาตั้งอยู่ที่เมืองโคโลนประเทศเยอรมนี ซึ่งเป็นเมืองที่ได้รับความเสียหายจากสงครามโลกครั้งที่สอง แต่เดิมนั้นพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นบ้านที่เก็บรวบรวมผลงานศิลปะสไตล์โรมันคาทอลิก ซึ่งมีอายุมากกว่าพันปี Peter Zumthor จึงออกแบบอาคารโดยใช้เศษซากปรักหักพังของบ้านที่ถูกทำลายทิ้ง มาเป็นส่วนหนึ่งของพิพิธภัณฑ์ เพื่อแสดงถึงการอนุรักษ์และคงอยู่ของเรื่องราวในอดีต เขาใช้เวลาทั้งหมด สี่ ปีในการสร้างพิพิธภัณฑ์แห่งใหม่ให้เสร็จสมบูรณ์ ภายนอกจะเป็นอาคารสไตล์ร่วมสมัยด้วยการใช้อิฐสีเทาเจาะรู เพื่อกรองแสงและระบายอากาศภายใน พิพิธภัณฑ์ถูกสร้างครอบคลุมซากอาคารเดิม ซึ่งใช้โครงสร้างอาคารเดิมมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อสร้างความต่อเนื่องจากอาคารเดิม โดยเป็นทั้งพิพิธภัณฑ์และสถานที่ที่สามารถสะท้อนเรื่องราวในอดีต และสร้างความเงียบสงบท่ามกลางซากปรักหักพัง ที่ชวนให้ระลึกถึงประวัติศาสตร์ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ซึ่งภายในพิพิธภัณฑ์ประกอบด้วยห้องแสดงนิทรรศการระบบเวียนและถาวรจำนวน สิบหก ห้อง Brother Klaus Field Chapel โบสถ์ที่เรียบง่ายตั้งตระหง่านระหว่างทุ่งหญ้าสีเขียวในเมืองวาเชนดอร์ฟ เยอรมนี สร้างขึ้นเพื่อสรรเสริญนักบุญเซนต์นิโคลัส ฟานเดอร์โฟร หรือที่รู้จักกันในชื่อ Brother Klaus โดย Peter Zumthor ได้รับการมอบหมายจาก เฮอร์แมน โจเซฟ ชเวลเดอเฟลเลอร์ และทรูเดลภรรยาของเขาให้ออกแบบโบสถ์แห่งนี้ ซึ่งมีเพื่อนบ้านและช่างฝีมือในชุมชนต่างช่วยกันสร้างโบสถ์ให้เสร็จสมบูรณ์ ซึ่งในตอนแรกเริ่มโบสถ์แห่งนี้เกิดจากภาพสเก็ตมือของ Peter Zumthor จากนั้นจึงพัฒนามาเป็นโบสถ์ในปัจจุบัน โครงสร้างของโบสถ์เกิดจากการนำท่อนไม้จำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง ต้นมาขัดกันคล้ายกับโครงเต็นท์ จากนั้นจึงเทคอนกรีตผสมและแปะคอนกรีตติดตามโครงสร้างทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั้น ซึ่งแต่ละชั้นมีความหนาถึง ห้าสิบ เซนติเมตร และเมื่อคอนกรีตเซตตัว ก็ทำการเผาไม้ภายในโบสถ์เพื่อสร้างโพรงและผนังสีเข้มภายในอาคาร เมื่อเข้ามาภายในโบสถ์จะพบเห็นหลังคาเจาะทะลุตรงกลาง คอยสะท้อนภาพบรรยากาศจากท้องฟ้าและดวงดาวภายนอก แสดงให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในแต่ละช่วงเวลาเมื่อผู้ใช้งานมาเยือน Peter Zumthor สถาปนิกผู้สร้างสรรค์สถาปัตยกรรมที่สวยงามผ่านความเงียบสงบและความสมบูรณ์แบบ และประวัติศาสตร์ด้วยการออกแบบประสบการณ์การรับรู้ภายในอาคาร ให้แปรเปลี่ยนเป็นความรู้สึกจากการใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้า ซึ่งนี่คือรูปแบบที่ชัดเจนของ Peter Zumthor ผู้สร้างสรรค์งานสถาปัตยกรรมที่สื่อถึงตัวตนและเรื่องราวของอาคารไว้ด้วยตนเอง ขอขอบคุณภาพและข้อมูลจาก Arch Daily Design Design Boom Pritzker Prize Art Space และบทความจาก Design Something และวันนี้รายการ Great Architect กับช่องลุงมาวินก็ขอขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ